นี่มันก็จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาครับ แล้วก็เป็นพวกงานเซรามิกแล้วกับงานเครื่องปั้นดินเผางานตกแต่งในภายในแล้วก็ภายนอกก็ได้มีหลายอย่าง แต่ที่นี่มันจะเน้นส่วนมากเป็นงานดินเผาครับหรือว่างานลงสี อ๋อที่ตั้งของร้านนี่ก็อยู่ไอเนี้ยครับ ไอถนนลาดปลาเค้าอยู่ตรงข้ามอยู่หน้าสนามยิงปืนนะครับ
ราคายังไงคะก้อน
45 บาทนะพี่
45 บาทถุงนี้เป็น1 กิโลใช่ไหมคะ
ถุงนึงมัน45มันมีประมาณ11 กิโลหรือ12 กิโลต่อ 1ถุง
อ๋อ 11 กิโล
ค่ะ
สีไม่เหมือนกันราคาเท่ากันไหมคะ
มัน ราคาเดียวกันค่ะพี่มันอยู่ที่ของเล็กใหญ่ราคาเดียวกันเป็นที่กิโลค่ะพี่1 2 3 4ราคาเดียวกัน45 บาทจ้ะ
ค่ะ
มีเหลืองมี
ใบบุรีสีส้มมันจะมีกลิ่นหอม
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ที่เป็นไม้ถะเลื้อยค่ะ
ถ้า ไม้เลื้อย
ค่ะ
อย่างพวกสายหยุดอะไรเนี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นไม้รอเลื้อย
ฮะไม้รอเลื้อย
รอเลื้อยนี่หมายถึงว่ามันได้ทั้งเลื้อยแล้วก็ ปล่อยมันก็เลื้อย ตัด
อันนี้ต้องปลูกแดดป่ะคะ
แดดครับ ไม้ผลไม้ดอกตัวนี้จะเป็นแก้วมุกดานะจะมีต้นใหญ่ที่เห็นเนี่ย ที่นี่จะมีลำดวนบุญนาค
อ๋อขายไม้ไทยใหญ่ด้วย
แต่ถ้าปลูกลีลาวดีนะถ้าไม่ชอบใหญ่โตมโหฬารใช้ตัวนี้ถ้าไปพัทยาปาร์คอ่ะโรงแรมพัทยาปาร์คจะเห็นตัวนี้เยอะมากๆเลยและสวย
ก็คือจะไม่โตใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากใช้เวลานานแต่ดอก
เป็นพันธุ์อะไรคะพันธุ์แพะเหรอ
แค่สิงคโปร์
ทำไมเขาเป็น
อันนี้เป็นช่วงเพี้ยน้ำหมากไงฮะ
อ๋อ
เพี้ยน้ำหมาก ก็
เออเหมือนน้ำหมาก
อันนี้ยี่โถ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลีลาวดีขาวลูกศรพันธุ์ของ อเมริกา
อืม
อันนี้มาจากอเมริกา มีอยู่ตัวที่เป็นสมุนไพรที่คนใต้เขาฮิตมากเลยตอนนี้นะฮะก็คือ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียก หนามแดง เป็นโมกราชินีนะต้นหนึ่งประมาณนี้จตุจักรก็400-500
ใบไหนนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นใบกลมๆ
เนี่ยที่เป็นตอขรุขระเนี่ยเขาเรียกโมกราชินีจะทำยาก นี่ถ้าเห็นใบใหญ่นี่เขาเรียก พญากาตัก
อืม
แต่มัน
นี่เหรอคะ
ฮะใบใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ใช่
ผมไปดูจตุจักรเหมือนกันที่เขาขายไม้โบราณอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาบอกว่า ถ้าเกิดเด็กเกิดแรกเกิดมาเนี่ยเอาไปปูให้เขานอนเขาจะเป็นคงกระพันชาตรีเด็กผู้ชาย
ค่ะ อุ้ยขนลุก
อืม
อืม